โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปียกเมียกเบิดอันเหือก็ไหลลงห้องก้นเบิดไหมพี่น้อง เหือแตกเหือแตนอันโดนโดนได้นี่เพราะว่าอันไข้แน่แล้วบัดนี้เฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวบ่ได้เป็นช่วงที่เฮาหาชั่วโมงคือปีกายปีก่อนนี่สาวไทยก็สิ เอ่อพู้นแหล้วก็สิเข้าในยิมก็สิได้ไป เข้ายิมแล้วบาดนี้เพราะว่าหน้าหนาวมันไปออกข้างนอกบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋าเฒ่าแล้วต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าของเนาะ
อย่าว่าเถอะอีกสองอาทิตย์นี่ก็มาย่างได้บ่ย่างบ่ได้แล้ว
เอามื่นอันแหกพู้นละ
<laughs>
แม่น วันนี้หยุดนอนเบิดมื้อ จัดไปวันหยุดเราพี่วันเดี๋ยววันนำทำงานเราก็ทำเยอะแยะมากมายก่ายกอง อัน ไอ้แค่สามสิบขันกับพ่อว่าซั่นว่า สามสิบขันกับพ่อได้เด้พี่หนุ่มได้เด้ลองเบิ่ง
มื้อละนิดมื้อละหน่อยไปเนาะ
แม่นเพราะว่าอันเฮ็ดให้ขาเฮาอัน เฮ็ดให้ขาเฮาแข็งแรงให้บีแข้งเฮาอันมันเขาเอิ้นหยังมันจั่งค่อยบ่ เอ็นมันจั่งบ่ยึดพี่น้องจ๋าโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีสู้ผู้ทุกคนค่ะสวัสดีนะคะเศรษพี่เศรษฐีหมื่นล้านพี่หมื่นพี่หมื่น เมียพี่น้องและอันย่างอันท้าทายความสูง เก้าร้อยกว่าขันพี่น้องเปียกเบิดอันนี้ผ้าเอามาคาดหัวนี่เปียกเบิดเปียกมอดยอด อันบ่ว่าตั้งแต่อันผ้าเปียกอันหัวเปียกเด้อ
หัวล้านก็เปียก
อันของอยู่ของกินก็เปียกเหือนี่ไหลลงรองก้นเลยพี่น้องจ๋า เปียกมอดยอด บัดทีนี้ถ้าได้อันลงไลแล้วก็สิได้อันอิหยังก็สิได้จอนนารีบัดนี้ไปหาอาบน้ำอาบหนอง มันสิฮอดหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์บอกเขาเจ้าก็สิได้เปลี่ยนเวลาแล้วจะได้เปลี่ยนเวลาแล้ว ชนแก้ว ตั้งแต่หยุดมานี่หนึ่งเดือนบอกตั้งแต่พี่สาวกลับเออหนึ่งเดือนนั่นล่ะ รู้สึกว่าขาเบียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขี้โผย่อยเฮ็ดว่าหยั่วอยู่อันสวัสดีจ้าอัน อ่า อันเจ็ดพี่จ้าดันดันดันสวัสดีจ้าคุณน้องกาคนสวยใช่น้องกาไหมเอ่ยน่าจะใช่เนาะ
ยุงก็เริ่มมาแล้ว
นางทำช่องใหม่ใช่ไหมเนี่ยไอ้เพิ่มไอ้นี่ช่องใช่ไหม ยุงก็เริ่มมาแล้วอีก เดี๋ยวคนจะเอาวิวมาให้คนที่มาทีหลังดูด้วยพี่น้องตอนนี้จากโมงแล้วเหรอตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกา ใช่ใช่พี่หมื่นใช่ใช่ พูดล่ะ มาแลนน้ำกันพูดละบันไดพี่น้องจ้าสามร้อยก็ขันสามร้อยสิบเจ็ดขั้น หอบกินแฮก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  ส่งวิวสวยๆมาให้แน่ อ๋อ โอเค อยากได้ใช่ไหม เดี๋ยว ฝากให้น้องคนข้างๆถ่ายวิวสวยๆให้แน่ แล้วส่งเข้า
ส่งเขาไอ้นะคุณพี่เดี๋ยว
แมนส่งเข้า Messenger
เดี๋ยว
เดี๋ยวส่งให้จ้า เดี๋ยวให้ อันคุณน้องอยู่ข้างๆนี้ถ่ายรูปให้แล้วส่งให้เด้อ วิวสวย ถ้ามาตอนเขาเรียกอะตอนวันนี้ไม่มีแดด ถ้าวันที่มีแดดน่ะจะสวยมาก ถ่ายส่งมาให้น้องแหน่เด้อจ้า อันดีจ้าคนจีนว่าซั่น <laughs> พี่เสพี่พี่หมื่นก็ทักทายพี่หนุ่ม พี่หนุ่มก็ทักทายดีจากคนจีนพะนะ เนี่ย เนี่ยขึ้นมาไม่ได้เสียตังค์แต่วิวหลักล้านพี่น้องจ๋า สาวไทยสิได้จอลลี่แล้วเด้สวัสดีค่ะพี่คนจันทร์หุยจีนอายว่าซั่น <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ สาวไทยก็สิได้ลงลงแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมันเศร้าแลแล้วพอดีเหงื่อมันเปียกแล้วเหงื่อมันเปียกมันหนาว
มันหนาว
มันหนาวน้องกาตีจำบ่ได้พะนะ <laughs> จำได้ตัวน้องกาอันช่องนี้อันน้องกาเพิ่นนั่นเอาอันนี้ลงอยู่เด้เพิ่นอิหยังก่อน เพิ่นเอาขึ้นไลฟ์อยู่เด้ช่องนี้จำได้แต่ว่าขึ้นมาชวนคือว่าสิเข้าไปนอนแล้วจั่งซี้นะ
ไปปนับไปจะพาลง
จะพาลงแล้วได้บาทนี่พี่น้องจ๋า
ยุง ยุงสิตอมหัวเริ่มเย็นแล้ว
สาวไทยอันสิขอลงไลฟ์เด้อพี่ๆจ๋ายกมือสีชมพู ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าน้องลาก่อน ลาก่อนลาก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ็ดล้านท่านเจ็ดล้าน love นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนที่ไม่ทิ้งกัน